วันนี้
วันนี้ไม่ซนเป็นเด็กดีนะ ระวังเวลาเดินมากๆ <laughs> วันนี้
วันนี้เป็น
วันนี้เป็นวันแรกที่หนูไม่ใส่ไม่ใส่รองเท้าแตะแล้วกลับมาใส่ส้นสูง วันนี้ก็ทั้งวันเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่เอ่อออกตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วก็เสร็จตอนสี่ทุ่ม เริ่มถ่ายใช่ไหมคะ ประมาณ
ใช่
ประมาณแปดโมงนะ ถ้ารวมแบบเอิ่มกินข้าวแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างนี้ จะประมาณแปดโมง วันนี้วันนี้ฝนตก
แต่
เอ่อฝนตกแป๊บหนึ่งนะ
อืม
เอ่อตอนตอนประมาณห้าโมงปะ ใช่ประมาณห้าโมงจำได้ว่าเหมือนจะฝนตกตอนที่เอ่อนบนบมา
อันนี้
เพราะว่า
อืม
นบนบจะมีฉายาว่ามากับฝนตลอดทุกครั้งที่นบนบมาฝนจะตก <chuckles>
ฮะจริงเหรอ
จริงทุกคิวทุกครั้ง แล้วคิวที่แล้วมากับงูเขียว ในบ้านมอน <chuckles>
เข้ามาในบ้านม่อน
ฮะ ไม่ได้เข้ามาแต่อยู่ในแบบใน
อ๋อ บริเวณ
การ์เด้นอะไรอย่างนี้